Cash, cash, cash joy.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเรื่องเงินจอยๆรอบรู้ทุกเรื่องการเงินกับ Kashjoy แบบ Enjoy Enjoy เอ๊ะ น้องทายเป็นอะไรคะวันนี้ดูไม่ enjoy เลยอะ
คือตอนนี้ผมกังวลมากเลยครับผมเนี่ยผิดนัดชำระหนี้มาหลายเดือนสภาพการเงินก็ไม่ดีภาระหนี้ก็เพิ่มผมทำยังไงได้บ้างครับ
โห แบบนี้ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเรื่องของสุขภาพการเงินเนี่ยสำคัญมากๆเลย ยิ่งผิดนัดชำระหนี้เกิน เก้าสิบ วันนะอาจจะส่งผลให้เครดิตของเราเสียได้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะวันนี้พี่พาผู้รู้มาให้คำตอบกับเราด้วย เราอยู่กับพี่เฟิร์สนะคะ สวัสดีค่ะพี่เฟิร์สั
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
ค่ะอยากให้แนะนำเรื่องของข้อมูลเครดิตอะค่ะว่าสำคัญยังไง แล้วก็มีความจำเป็นอย่างไรในการไปขอสินเชื่อค่ะ
ครับผมข้อมูลเครดิตนะครับสำคัญมากเนาะปัจจุบันเพราะว่ามันเป็นข้อมูลประวัติพฤติกรรมการชำระหนี้ระหว่างการเป็นหนี้ของเราทั้งหมดเก็บไว้หมดเลยไม่ว่าจะใช้เท่าไหร่จ่ายชำระเป็นยังไงครับทุกอย่างจะถูก record ไว้หมดเลยเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดการผิดนัดชำระหนี้ข้อมูลพวกนี้จะถูกเก็บไว้ปัจจุบันข้อมูลเครดิตเนี่ยเป็นปัจจัยหลักเลยในการที่พิจารณาสินเชื่อของทุกสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นแบงก์ non-bank ครับโดยหลักเขาใช้ข้อมูลเครดิตนี่แหละเพราะว่ามันสามารถทำนายได้แหละว่าคนที่จ่ายชำระแบบนี้มีโอกาสที่จะเป็นหนี้เสียหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมอืม
อืมแต่ถ้าเกิดแบบอย่างน้องทายเนี้ยผิดนัดชำระหนี้ไปเกิน เก้าสิบ วันแล้วอะแล้วก็ทำให้เครดิตเสียไปแล้วอะ
ครับอืม น่าเศร้า
น่าเศร้าเลยแล้วเครดิตเสียไปแล้วจะเราจะแก้ไขเครดิตเสียนี้ได้ยังไงอะคะ
อ่าโอเคคือเบื้องต้นนะต้องตั้งใจก่อนแต่คือหลังจากที่เราประเมินแล้วเนาะว่าเรามี income เหลือเท่าไหร่แล้วเราจ่ายไหวเท่าไหร่ครับเราลองต้องลองไปคุยกับสถาบันการเงินนั้นๆดูว่าเขาพอจะมีทางช่วยเหลือไหมเพื่อให้ประวัติการชำระเรากลับมาดีถ้าเราตกลงกันแล้วมีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้แล้วครับเราทำได้ตามสัญญาอันนี้ครับผมผมเชื่อว่าอนาคตเวลาเราไปสมัครสินเชื่อสถาบันการเงินก็อาจจะพิจารณาตรงนี้เพิ่มหมายถึงว่าเราอาจจะเคยแย่ในอดีตเนาะแต่ปัจจุบันเรามีความตั้งใจที่จะปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยครับผมก็ก็เป็นไปได้หลักๆคือต้องอยู่ที่ใจแล้วครับว่าเราตั้งใจที่จะแก้หนี้ให้มันกลับมาดีหรือเปล่า
อืม แล้วปกติมันมีระยะเวลาไหมคะว่าแบบในการที่เราจะแก้เครดิตที่เราเสียเนี่ยให้มันดี
ครับ อืมจริงๆอ่ะระยะเวลาครับของแต่ละสถาบันการเงินในการพิจารณาสินเชื่ออาจจะดูไม่เท่ากันเนาะอาจจะตอบไม่ได้ชัดว่าต้องกี่เดือนขึ้นไปแต่ว่าผมว่าเบื้องต้นน่ะถ้าเราแก้ไข cash flow ของเราได้ไหมเรามีรายได้พอรายจ่ายอย่างเงี้ยครับผมชีวิตเรามันก็คงจะมีความสุข happy แหละไม่ต้องไปหมุนเงินให้มันวุ่นวายเนาะประมาณนี้ครับ
เป็นไงคะน้องทายฟังแล้วได้ความรู้นำไปปรับใช้มากน้อยแค่ไหนเอ่ย
โอ้สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยครับอย่างทายเนี่ยทายจะลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายรับให้มากขึ้นเพื่อให้เพียงพอแบบต่อการชำระหนี้ในแต่ละเดือนครับผม
อาจจะกินกาแฟน้อยลง
อ่า ก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเที่ยวน้อยลงอะไรอย่างนี้
อ่าอ่า
ส่วนเพื่อนๆที่สนใจสินเชื่อ Kashjoy นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบัตรกดเงินสด Kashjoy Easy สินเชื่อผ่อนชำระโทรศัพท์มือถือ Kashjoy หรือว่าเพื่อนๆที่ต้องการเงินก้อนนะคะ มาเพิ่มสภาพคล่องหรือว่าปิดชำระหนี้นะคะ ก็มีสินเชื่อรถยนต์ Kashjoy นะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ
เพื่อนๆสามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เค บี เจ แคปิตอล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สมัครผ่านแอปพลิเคชัน Kashjoy ในระบบ Android และ iOS สมัครผ่านที่บูธ เจมาร์ท ทุกสาขาทั่วประเทศและบูธ Kashjoy ยี่สิบแปด สาขาทั่วประเทศ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ติดต่อสอบถามได้ที่โทร หนึ่งสองห้าแปด ครับ
ติดตามโปรโมชั่นดีๆจาก Kashjoy เพียงเพิ่มเราเป็นเพื่อนที่ Line Official หรือกดติดตาม Facebook YouTube Instagram หรือ TikTok ตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เรื่องเงินจอยๆขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ตลิ่งพวกเราทั้งหลาย
ถึงแล้วเหรอ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ และ subscribe ช่อง Kashjoy Official เพื่อไม่พลาดชมคอนเทนต์ดีๆจาก Kashjoy ด้วยนะคะ กดเลย